สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปประกาศในหัวข้อเรื่อง rindere chan ตัวจริงนะคะ อันดับแรกเลยก็มาที่ Facebook ก่อนเลย Facebook เนี่ยพี่ลินเล่นแค่เฟซเดียวนะคะ ชื่อเฟซว่า rindereเดเรเดเรจัง ก็ถ้าใครที่ใช้ Facebook เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เฟซพี่ลินก็จะเป็น rindere ลินฮิเมซามะเนาะ ส่วนลิงก์ Facebook นะคะก็จะเป็นลิงก์นี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รินเดเระเดเระ อ่า ตอนนี้ก็ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ เนื่องจากว่าคำขอเพื่อนเต็มเนาะ ก็ยังไงก็กดติดตามแทนแล้วกันนะคะ อืม อันนี้จะให้ดูในมุมมองสาธารณะเนาะ เพราะว่าในเฟซพี่ลินเนี่ยจะตั้งเป็นสาธารณะนะคะ ไม่เป็นเพื่อนก็สามารถเม้นคุยกันได้เนาะ อืม แล้วก็ อ่า เหตุผลที่ทำคลิปนี้ออกมาเนื่องจากว่ามีน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็เอารูปผู้หญิงคนนู้นคนนี้คนนั้นมาถามว่าใช่พี่ลินตัวจริงไหมคะ ซึ่งก็พี่ลินก็ตอบทุกครั้งเลยนะคะ ว่าไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่ลินยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะ รูปที่น้องๆมีหรือว่าที่เห็นกันเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปเอามาจากไหนนะคะ น่าจะจาก Google หรือว่าจากไหนนี่แหละ ก็บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่พี่ลินเลยเนาะ อืม เนี่ย อย่างที่โพสต์เมื่อวานนะคะ ก็โพสต์ไปเนี่ยว่า เออ อยากรู้จังที่เอารูปคนนู้นคนนี้มาถามใช่พี่ลินไหมเนี่ย ถามหน่อยไปเอามาจากไหนหรอ บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ใช่ สงสัยต้องทำคลิปประกาศแล้วมั้งเนี่ย ก็เลยต้องทำคลิปจริงๆแล้วแหละ อืม แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะคะที่ อ่า ทำไมถึงไม่อัพรูปตัวเองลงนะคะ หรือยังไม่เปิดเผยตัวตน เนื่องจากว่าพี่ลินเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างด้วย อ่ะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีเนาะ อืม ส่วนเรื่องข้อความเฟซนะคะ ก็คือมีน้องๆเนี่ยทักมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ตรงอื่นๆเนี่ย คือมันมากกว่าหนึ่งร้อยอะที่แน่ๆ จริงๆมันจะขึ้น เก้าสิบเก้า บวกนะเนี่ย คือทักมาเยอะมาก ซึ่งพี่ลินไม่ได้ตอบเลยนะคะ ก็จะมีตอบบ้างอะเนาะ ก็ถ้าใครจะส่งแฟนอาร์ตมาให้นะคะ ก็ คิดว่าน่าจะไปส่งที่เพจดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นกันทั่วถึงนะคะ ถ้าในกล่องข้อความเนี่ย เยอะจริงๆอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวจะพยายามตอบนะคะ อืม โอเค ก็เข้ามาดูในเฟซได้เลยนะคะ ส่วนรูปทางด้านซ้ายก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ใน YouTube เนาะ แล้วก็นี่รูปโปรไฟล์ตอนนี้ใน Facebook นะคะ เป็นรูปนี้ อ่า รินเดเระจังตัวจริงค่ะ <laughs> ก็อันนี้เป็นรูปที่สร้างใน The Sims สี่นะคะ แล้วเร็วนี้ก็น่าจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ รินเดเระจังตัวจริงใน The Sims สี่ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ อื ต่อไปมาที่เพจเลยนะคะ เพจเนี่ยก็เล่นเพจเดียวเหมือนกันนะคะ ชื่อเพจว่า rindere ซึ่งลิงก์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลดี้เกมเมอร์ คือตอนนั้นเนี่ย พี่ลินคิดชื่อรินเดเระไม่ออกก็เลยตั้งลิงก์เป็น Lady Gamer ซึ่งมันเปลี่ยนลิงก์ไม่ได้แล้วก็เลยอ่ะโอเค ใช้ไป ตอนนี้คนกดไลค์ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะคะ ในเพจเนี่ยก็ไว้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ The Sims สาม The Sims สี่ ที่ cast นะคะ หรือเป็นผลงานเกมต่างๆที่ cast ลงใน Channel <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น The Sims ใช่ไหมล่ะ เนี่ย โอเค ต่อไปมาที่ ไอ จี นะคะ ไอ จี เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ <laughs> แต่ว่าก็มี มีนั่นแหละ ชื่อว่าลินโลลินะคะ ก็จะมีวิดีโอที่เคยทำรูมแบนเนาะ แล้วก็จะมีรูปน้องนานิวนะคะ ต่อไปเนี่ยเป็น Steam นะคะ Steam ก็ ไอ ดี ก็ rindere underscore chan นะคะ ตาม ตามลิงก์นี้เลยเนาะ นี่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะ add เพื่อนไม่ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนเต็มเลยยังไงนั่นแหละ ต่อไปก็ Channel ใน YouTube นะคะ อันนี้คือทุกคนรู้กันว่า <laughs> Channel อะไร <laughs> ว่าเพราะก็ตามมาจาก YouTube เนี่ยแหละเนาะ ตอนนี้ก็มีผลงาน The Sims นะคะ The Sims สาม Tinkerbell Ariel แล้วก็ Barbie นะคะ ซึ่งก็ อืม ตอนนี้ก็ไม่ได้แคสลงมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว <laughs> ยังไงก็รอหน่อยนะ อ่ะ ต่อไปเป็น Google Plus นะคะ Google Plus เนี่ย มันจะเชื่อมโยงกับ YouTube นะคะ เวลาพี่ลินไปคอมเมนต์ตามคลิปใครเนี่ย ก็จะขึ้นในนี้เลยเนาะ ยังไงก็มาติดตามได้นะคะ เยอะแยะเลย ที่น้องๆวาดรูปแฟนอาร์ตให้พี่ลินก็ไปเม้นต์เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาพูดกันถึงเรื่องตัวปลอมนะคะ อันนี้คืออยากจะให้ระวังตัวปลอมด้วยเนอะ เดี๋ยวจะลองค้นหาใน Facebook ดูนะคะว่าเจอเยอะหรือเปล่า เนี่ย ก็ตามนี้เลยนะคะ คือบางเพจเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นเพจแฟนคลับพี่ลินนะคะ ซึ่งอันนี้คือพี่ลินไม่โกรธเลย เพราะว่าน้องๆเนี่ยชื่นชอบเรานะคะ ก็เลยอยากจะสร้างเพจขึ้นมาเป็นแฟนคลับพี่ลินค่ะ แต่ว่าบางเพจเนี่ยแอบอ้างนะคะ แอบอ้างเป็นพี่ลินเองเลย ซึ่งมีน้องบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ไปคุยกับพี่ลินตัวปลอม ซึ่งก็พี่ลินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าไปคุยอะไรมาบ้างเนาะ อันนี้ก็ขอให้ระวังด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่พี่ลินยังไม่เปิดเผยใบหน้าตัวเองหรือเปิดเผยตัวตนนะคะ เพราะว่ายังต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ เพราะถ้าสมมติว่าพี่ลินลงรูปตัวเองไปเนี่ย แล้วเผลอๆมีคนเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย อย่างเช่น ไปหลอกคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วก็ไปแอบอ้างเนี่ย อย่างตอนนี้ก็มีคนแอบอ้างนะคะ อย่างในเกม ไลน์ Pay หรือว่าเกมต่างๆ หรือว่าตามเพจต่างๆที่แอบอ้างเนี่ย ยังไงก็ฝากระวังตัวด้วยนะคะ